สิพามาเอาปลาพี่น้อง ปลาลงแยง บ่แม่นแยงล่ะ ใส่ท่อ ใส่ท่อแล้วก็เอาแยงมัด นี่พี่น้อง หลายหลาย
ฝนแห้งเนาะอยู่
ล่างแล้วบ่นี่
เดี๋ยวน้ำ
ตกเมื่อคืนนี่บ่อันนี้นะ
เออก็มันขึ้น บ่มีน้ำแล้วเขามาตัดหญ้าบ่ว่า
จนเต็มจนโหลด
ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย นกบ่ถือกด่างบ่ อันถือไว้ก่อน กูนะ น้ำเต็มให้หน้าหนึ่ง
โอ้ไปทายแล้วหมองมันลง
ใส่
หันอยู่หัน
ใส่
มานายงัดไปหันเห็นอยู่ตรงน้ำไหลน่ะ
สิพามาเบิ่ง เฮ็ดปวกบ่ออกเนาะ
โอ้บังเมาก็มีบังเมา เขาก็ยังนกขึ้นบังเมาเขาได้ด่าง
ใส่
นี่บังเมา
บ่ทันสุก
อันนี้บักนาว ตายเอามันหมด
นาวกล้องก้นสูบบ่บักนาวนี่นะ
โอ้โหโจ้
บรรยากาศทุ่งนากะสิดีๆแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
มาสิย่ามแบบนี้มาถ่ายเอา
เนี่ย ใส่ท่ออยู่นี่จ้ะ บ่ได้ใส่ตรงแยงดอก ใส่แยงก้นท่อ เนี่ย
เออที่การแล้วก็เฝ้า ยืนซ้อน
เราก็ใส่แยงบ่
อืม เราเฝ้าเอา
หอยเชอรี่พร้อม
ย่ามมันขึ้นมา เนี่ยปากมันหมดอ่ะ
โอ้ลงหลายอยู่ตัวเนาะ
หลายอยู่ได้ อันนั้นปลาซิวเนาะ ตัวนั้นมันเป็นปลาขาวมุนมันบ่บ่ลง บ่ลงหลาย
อ๋อ พอดีหมกแซ่บ
โอ้ สวัสดีพี่น้อง
ย่ามขึ้นมาใหม่ๆ
ลงหลายอยู่เด้
ย่ามขึ้นมาใหม่
อืม
ปลาสด
ๆสดๆร้อนๆ
ปลาสดๆเด้อจ้ะ เอาไปหมกกินกับตำบักหุ่งเที่ยงนี่ล่ะเมนูเที่ยงนี้
ลงอยู่ลุ่มหมู่
นี่พี่น้อง
เมื่อก่อนสิไปเอาไปเอาเมื่อ ใกล้เที่ยงพุ่นล่ะ เด็กขึ้นมาจอบอยู่ตอนนี้ มันกำลังลง
พูนะ มันกะแลนอยู่ปากท่อหลายหลาย
บ้านเฮาก็บ่อึดแนวกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ดูหา
ฝนตกก็บ่แนวกิน
บ่อึดแนวกินเด้ว่าแต่ดูหา บ่เป็นหยังดอก
โอ้ก็ไผก็คาเราไว้มีหมดครบวงจรน่ะ
ก็ไผ่สวน
บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มีอีพ่อหาให้กินอยู่ มันก็สิติดถนน ถนนเนาะจ้ะเนาะ
สดสด
มาหัวโอ้น้ำฝนมันเวียงเพิ่นแห้งเนาะ
ใส่จักหม่อง ใส่หม่องเดียว
ที่เนาะที่อยู่ไปเนาะ
นี่น้ำหลายหลายพี่น้องฝนแห้งเด้อทางนี้นะ
โอ้ มันบ่ได้
ไผว่ากาฬสินธุ์แห้งแล้ง ดินดำน้ำซุ่มสมชื่อเด้อจ้า กาฬสินธุ์บ่ได้แห้งแล้งเด้อ ทางอื่นเป็น เป็นจั่งใดแหน่น้อ ฝนตกบ่น้อ คือทางนี้บ่ ทางพี้ฝนเฮาก็เซาตกจ้ะ ตกเบิดคืนล่ะ เฮาก็สิพามายามอีกโตงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เมนูอาหารเที่ยงมื้อนี้ล่ะ ข้าวก็งามงามพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้บ่มีแดด พู้นน่ะ อันนั้นก็สิเป็นหน่อข่าเนาะจ้ะเนาะ ทางพี้คันนาใหญ่เพิ่นก็สิปลูกนั่นปลูกนี่ไว้กินตามคันนาเนาะ เออพี่น้องบ่อึดแต่น้ำ ฝนตกแห้งจ้ะทางนี้
มาเถอะแม่ไว้ๆนี่มันลัง โอ้ยประหลาดล่มด้วยเนี่ย พาไปกินเงาเสียก
กำลังเผาคนบัก
ใส่
ถอดอยู่บ่กุญแจรถจอดไว้ข้างทาง
ลายหนึ่ง
ถอด
อ๋อบ่ถอดกลางเลยบ่คือหน้าโคกเด้อเฮ้ย
บ่ ทางนี้บู๊
โอ้หลายเด้อ
พู้นน่ะพี่น้อง พี่น้อง บุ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  อิหยังคือตก
ข้า
ไป
อยู่นี่
จะทายโต๊ะคันแทน
ไปถ่าย มาแต่เบิ่ง
พี่น้องพู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะปลาอยู่หน้าท่อน่ะเต็มเลย เห็นบ่ หลายคักพู้นน่ะ ป๊าด นี่เด้อจ้ะ เฮาก็ใส่แยงไว้จั่งซี้เนาะ
จักว่า น้ำมาค้างน้ำใส่เนอบ่ยากลูก
นี่ เต็มเลย
ว่าแต่ฝนตกมีน้ำบ่ได้ซุมื้อเพราะว่ามันมันน้ำราคาก็ลงมา
หลายคักพี่น้อง ยามละบ่ ยามละบ่
ยังบ่ทันยามเด้
อ่ะยามยาม
มันเนาะ
ซึ่งมันลังเลยมันพยายาม
นี่
มันมันมันบ่แม่นแยงนี่มันขึ้นได้ มันบ่ขึ้นได้เนาะฟัง
ต้องใส่ลีดมันเนาะ
เออ บ่เฮาใส่แยงบ่ได้มันบ่ตัน แต่เราก็บ่เฮ็ดจังซี่โอ้พี่เฮาใส่แยงนั่น ปลาขาวมุ่นนั่น มีกระสงทุ่งแยง
โอ้ โอ้ได้หนีบ่เพิ่นมา
เพิ่นบ่ตัน บ่ตันทางเพิ่น มันเพศแท้เขาทำแม่
เพิ่นคาล่ำ
มา เอาไหม
เออ
เอาไหมต้นที่
ป๊าด
สดสด
สุดสุด
พี่น้อง
เต้นดองดองพี่น้องเอ้ย
โอ้
มันกำลังลง
มันก็เกินมกเลยอันนี้มันก็เห็ดปลาแดกเท่านั้นแหละ
กำลังลง
หลายคักพี่น้อง มื้อนี้ก็ย่ำอันย่ำแยงหน่อยอันนี้เบิดมือแล้วมื้อนี้
ก็ได้เท่านั้นเราก็เฝ้าอยู่ครับทุกคน
ของเราก็ได้หลายอยู่บ่
ทั้งปลาลุด
เราหลายอยู่เด้เราก็ว่าเพิ่นไปถ่ายน้ำเรา
บ่
พอแล้ว
ทางพี่ก็เพิ่นก็เฝ้าอยู่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง เที่ยวย่ามอยู่เบิดมือแล้วมันโล่งแยงแล้วมื้อนี้ป้าฝนตก พูน่ะ หนาทอกับบักหลายหนึ่ง จะอ่อนเด้ ปลาเมื่อบัน กลับบ้านเรารักรออยู่
อย่างนึงก็สิเอาพวกเขาเมื่อเขานั่น มันได้อยู่ครับ ฮะ